Cl ลบ ถูกไหม Cl ลบ อ่ะปฏิกิริยาที่ขั้วแอโนดขั้วแอโนดเป็นขั้วอะไรอีกทีหนึ่ง ขั้วแอโนดเป็นขั้วบวกขั้วแคโทดเป็นขั้วลบเพราะฉะนั้นใครเกิดที่ขั้วแอโนดคะ ใครต้องเกิดที่แอโนดคะ ต้องเป็นไอออนลบถูกปะไอออนลบในที่นี้ก็คืออะไรคลอไรด์คลอไรด์ไอออนแบบนี้ถูกไหมคะอยู่ในรูปของสารละลายเนาะนะคะแล้วก็ขั้วแอโนดจะเป็นขั้วที่เกิดอะไรนะ oxidation ใช่ปะ oxidation เพราะฉะนั้นอิเล็กตรอนต้องเขียนที่ฝั่งผลิตภัณฑ์เนาะก็จะเป็นอะไรคะ คลอไรด์ในที่นี้นะคะแต่ว่าลักษณะพยายามเขียนให้อยู่ในรูปของแก๊สนะคะก็คือแก๊สคลอรีนก็คือห้อยสองแบบนี้เนาะ นะคะจะอยู่ในสถานะลักษณะของเป็นแก๊สนะคะ แล้วก็บวกกับ อิเล็กตรอน เนาะแต่ทีนี้คือขอดึงสมการให้มัน balance กันนิดหนึ่งเนื่องจากว่าตัวนี้เป็นแก๊สคลอรีนห้อยสองอันนี้คือต้องบางคนแบบทำไมถึงเป็นแก๊สคลอรีนคือนะคะอันนี้โดยธรรมชาติของมันจะแยกบอกมาแล้วได้แก๊สที่ขั้วแต่ละขั้วเนาะดังนั้นเจครูใส่สองเข้าไปนิดนึงอิเล็กตรอนเลยต้องกลายเป็นสองตัวนะคะในขณะที่ขั้วแคโทดก็คือโซเดียมไอออนจะมาจับเนาะโซเดียมไอออนที่ขั้วแคโทดเกิด reduction ถูกไหมนะคะเพราะฉะนั้นอิเล็กตรอนจะอยู่ทางฝั่งสารตั้งต้นพอได้ไหมคะนะแล้วก็จะกลายเป็น Na เนาะแล้วก็จะกลายเป็น Na นะคะที่เป็นลักษณะตรงนี้ก็จะเป็นของแข็งนะคะแล้วก็ มีการดึงสมการเพื่อเกิดปฏิกิริยารวมเหมือนกันตรงนี้ก็ต้องคูณอะไรเข้าไปคูณสองเข้าไปเพื่อให้อิเล็กตรอนมันเท่ากันใช่ไหม อ่ะครูก็กระจายสองกระจายสองกระจายสองเข้าไปแบบนี้ โอเคไหมคะอ่ะสมการรวมของเราก็จะได้เป็นอะไรลูก สอง Na บวก ใช่ไหม แล้วบวกกับสอง Cl ลบ แบบนี้ ใช่ไหมคะแล้วก็กลายเป็นอะไรคะ สอง Na เฉยๆบวกกับ นะคะ Cl ที่เป็นแก๊สคลอรีนแบบนี้ถูกต้องไหมพอได้ไหมคะอ่ะผลที่ได้จากการแยกสารนะคะที่หลอมเหลวด้วยกระแสไฟฟ้าขั้วแอโนดแน่นอนก็คือใครคะแก๊สคลอรีน นะคะที่ขั้วแอโนดมีแก๊สคลอรีนเกิดขึ้นตรงนี้เนาะในขณะที่ขั้วแคโทดก็คือมีโลหะอะไรคะ โซเดียม แบบเนี้ยได้ไหม พอได้ไหม พอเข้าใจหลักการไหมคะ นะคะในเรื่องของการหลอมเหลวด้วยกระแสไฟฟ้าก็คือจะเป็นเซลล์อิเล็กโทรไลต์นั่นเองเนาะอ่ะเดี๋ยวครูลองช่วยอีกข้อหนึ่งแล้วที่เหลือลองทำเอง นะคะกับเวลาที่เหลืออยู่ เนาะอ่ะข้อนี้เหมือนเดิมค่ะตัวนี้แตกตัวเป็นไอออนได้เป็นอะไรคะ K นะคะ Na บวกบวกกับอะไร เอส โอ สี่ ถูกไหมสองลบอ่ะถ้าครูดูสมการตั้งแต่แรกเลยตรงนี้ใส่สองใช่ปะ ถูกไหมนะอ่ะ ใครไปอ่าประจุขั้วแอโนดเหมือนเดิมค่ะเป็นขั้วบวกต้องเอาขั้วลบมาจับถูกปะขั้วลบ แอโนดเกิดออกซิเดชันอย่าลืมนะคะเวลาเขียนไปแต่ละครึ่งปฏิกิริยาในแต่ละขั้วนะคะแคโทดยังคงหลักการเดิมก็คือเกิดเป็น reduction แต่แค่ขั้วของมันกลายเป็นขั้วลบนั่นเองโอเคปะคะอ่ะเพราะฉะนั้นที่ขั้วแอโนดที่เกิดออกซิเดชันก็ต้องเขียนยังไง ต้องเขียนยังไง ต้องเขียนยังไง ไหนได้ไหม ตรงนี้ก็ต้องเป็นอะไรคะ เอส โอ สี่ ใช่ปะไอออนลบต้องมาจับถูกไหม เนาะสารละลายถูกปะคะเราก็กลายเป็นอะไร ตัวนี้ ตัวนี้จริงๆมันจะเป็นเรื่องของธรรมชาติของสารด้วยนิดนึงเนาะแต่ว่าอ่ะเอาเอาไว้พอเป็นพื้นฐานแล้วกันให้พอรู้ว่าเออ ใครจะต้องไอออนตัวไหนจะต้องไปเกิดที่ขั้วอะไร ประมาณนี้แล้วกันนะคะตัวนี้จะเป็น เอส สอง โอ แปด นะคะแล้วก็สองลบแล้วก็บวกกับสองอิเล็กตรอน นะคะส่วนที่แคโทดค่ะก็จะต้องเป็นขั้วบวกมาจับถูกปะก็คือจะเป็นโพแทสเซียมเกิดลักษณะที่เป็น reduction นะคะแล้วตัวนี้ก็เป็นโพแทสเซียมเฉยๆเนาะแล้วก็เหมือนเดิมเวลาจะรวมสมการก็อิเล็กตรอนต้องเท่ากันตรงนี้เลยต้องคูณเลยค่ะคูณสองเข้าไปตลอดทั้งสมการ ตรงนี้สอง สองอิเล็กตรอนตรงนี้สองถูกไหมคะรวมสมการก็จะได้เป็นอะไร สอง เค บวก บวกอะไรคะ เอส โอ สี่ สองลบแล้วก็กลายเป็นอะไร เอส สอง โอ แปด สองลบแล้วก็บวกกับ สอง เค แบบนี้ประมาณนี้ โอเคไหมคะตัวอื่นๆส่วนใหญ่จะอยู่ในรูปของแก๊สโดยปกติอยู่แล้วแล้วก็โลหะธรรมดานะคะเดี๋ยวครูขอสแกนแต่ละข้อก่อนมีแค่ข้อนี้ข้อเดียวที่เกี่ยวข้องกับซัลเฟตแล้วแปลแปลงร่างเป็นสารประกอบอีกลักษณะหนึ่งนะคะเช่นเดียวกันในข้อเก้าอย่างก็เหมือนกันที่เกี่ยวกับซัลเฟต นะคะจะได้กลายเป็น เอส สอง โอ แปด สองลบที่เหลือจะเป็นแก๊สกับโลหะธรรมดาเฉยๆนะคะอย่างคลอรีนก็เป็นลักษณะแก๊สคลอรีนนะคะ O ก็จะเป็นแก๊สออกซิเจนโอเคไหมนะคะ เนาะอ่ะ หลักๆประมาณนี้ก็จะเห็นว่าอ่ะอันนี้ก็เป็นแก๊สเดี๋ยวช่วยดูนะเดี๋ยวลองไปเขียนเองนะคะอย่าง O เนี่ยที่ได้มานะคะต้องเป็นแก๊ส อ่าแก๊สออกซิเจนแก๊สออกซิเจนอันนี้แก๊สคลอรีนนะคะแก๊สออกซิเจนแก๊สคลอรีนแก๊สออกซิเจนเนาะอันนี้ก็แก๊สออกซิเจนส่วนตัวที่เป็นไอออนบวกค่ะฝั่งเวลาเขียนในขั้วของอะไรนะขั้วแคโทดนะคะที่ไปจับกับขั้วลบเนาะขั้วแคโทดเป็นขั้วลบก็จะได้กลายเป็นโลหะเฉยๆออกมาไม่ต้องมีเลขห้อยอะไรนะคะขณะที่ O หรือคลอรีนจะอยู่ในรูปของแก๊สนะคะที่เกิดขึ้นเป็นแก๊สที่ขั้วนั้นๆโอเคไหม พอได้ไหมคะ อ่ะครูให้โควต้าอีกสองข้อแล้วที่เหลือหนูไปทำเองแล้วเดี๋ยวครูจะให้ส่ง เป็น work สี่แล้วกันพออันนี้เป็น work สี่ในการส่ง homework สี่ในการส่งงานชิ้นที่สี่แบบง่ายด้วยนะคะให้โควต้า ข้อเดียวดีกว่าเพราะว่ามันง่ายเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้มีพื้นที่ทำเองอ่ะข้อเดียวเอาข้อไหนดีพิมพ์เลขมา พิมพ์เลขมาหนูจะเอาข้อไหนให้ครูเขียนให้ดูและที่เหลือหนูไปทำเองพร้อมส่งงานเป็น work สี่ พิมพ์มาค่ะ เอาข้อไหนดีคะที่จะให้ครูช่วยเขียนให้ ที่เหลือหนูไปเขียนเองให้สมบูรณ์ นะคะยึดเนาะไอออนบวกไปเกิดที่ขั้วลบขั้วลบในที่นี้จะเป็นขั้วแอร์ ขั้วอะไรคะขั้วแคโทดส่วนไอออน อะไรนะ ไอออนลบนะคะจะไปเกิดที่ขั้วบวกก็คือขั้วแอโนด มีไหมถ้าไม่มีพิมพ์มาครูจะถือว่าหนูจะทำเองทั้งหมดนะคะอ่ะคุณนับหนึ่งถึงสิบถ้าไม่มีมีมาแสดงว่ารับผิดชอบเองทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่น่าจะใช่ใช่ไหมอยากทำเอง ดีมาก อ่ะเริ่มดีมามีข้อเก้าข้อสิบข้อสาม เอาข้อเดียวนะมีโควต้าข้อเดียว อ่ะขอเป็นข้อสามตามอริชาแล้วกันนะนิชากรนะนะคะอ่ะขอเป็นข้อสามที่เพื่อนแจ้งแล้วกันที่พิมพ์มาข้อเดียวตามตามกติกาที่คุณแจ้งว่าขอเป็นข้อเดียวนะตอนเมื่อกี้นะคะอ่ะข้อนี้แน่นอนตัวนี้ นะคะเวลาแตกตัวออกมาก็จะเป็นละ เอ แอล อะไรลูก เอ แอล กี่บวกอลูมิเนียมกี่บวกลูกสามบวกถูกปะแล้วบวกกับ O ใช่ไหม แต่เป็นอะไรคะสองลบถูกปะก็คืออย่างที่บอกว่าเน้นเป็นในสารละลายที่เป็นไอออนิกนะคะแต่ตัวเป็นไอออนเพราะฉะนั้นแอโนดเป็นขั้วเลยนะขั้วบวกแคโทดเป็นขั้วลบนะคะ คนที่จะต้องไปเกิดที่แอโนดก็ต้องเป็นประจุลบถูกไหมในที่นี้ก็คือ O ใช่ปะนะคะ O สองลบ นะคะแล้วก็กลายเป็น O ที่เป็นแก๊สออกซิเจนอย่างที่ครูเน้นไปนะคะแล้วก็บวกกับอิเล็กตรอนนะคะอิเล็กตรอนสองอิเล็กตรอนใช่ไหมนะคะสองอิเล็กตรอน นะคะอันนี้ฝั่งของแอโนดส่วนแคโทดก็คือไอออนบวกก็คืออลูมิเนียมต้องมาเกิดเกิดในที่นี้จะต้องเกิดเป็นลักษณะที่ reduction ตามธรรมชาติของขั้วนั้นๆอย่างที่เน้นไปนะคะก็ต้องเป็นบวกสามอิเล็กตรอนถูกปะเพราะประจุมันสามบวกตรงนี้ก็จะกลายเป็นโลหะอลูมิเนียมเฉยๆเนาะอ่ะทีนี้เหมือนเดิมก่อนจะรวมสมการอิเล็กตรอนต้องทำไมกันนะต้องเท่ากันเพราะฉะนั้นตัวนี้คูณเลยลูกคูณไขว้เลยตรงนี้คูณสามตัวนี้คูณสองอ่ะกระจายไปค่ะสาม สามอิเล็กตรอนกลายเป็นหกตรงนี้สองอิเล็กตรอนกลายเป็นหกตรงนี้สองนะคะสมการรวมจะได้เป็นอะไรคะ สมการรวมก็จะเป็นสอง เอ แอล สามบวกใช่ไหมนะคะอ่ะใส่ฐานะชัดเจนแล้วกันแล้วก็บวกกับอะไรคะ O สองลบ มีสามไอออนใช่ปะมีสามไอออน ถูกไหม เอ้ยนักเรียนครูพลาด ครูพลาดขอโทษครูลืมดุลสมการตั้งแต่แรกให้มันเท่ากันเอาใหม่ได้ไหม ครูพลาดเองขอโทษเอาใหม่ เพราะว่าครูลืมดุลในแต่ละครึ่งของ ของอันนั้นให้เท่ากันก่อนอย่างอันนี้ค่ะของอลูมิเนียมเออของ O ค่ะตรงนี้ O ให้สองถูกไหมตรงนี้ต้องสองด้วยถูกปะตรงนี้ต้องสองด้วยเพราะฉะนั้นอิเล็กตรอนเลยจะกลายเป็นสี่อิเล็กตรอน นะคะเพื่อให้ประจุมันเท่ากันตรงนี้สองลบ ถูกปะ อ่าทีนี้เวลาจะทำให้อิเล็กตรอนเท่ากันเนาะจะทำให้อิเล็กตรอนเท่ากันไอ้ที่นี้ก็เลยต้องคูณเลยค่ะครึ่งนี้ต้องคูณเลยลูก อันนี้คูณสามอันนี้ต้องคูณเลยค่ะ อันนี้ต้องคูณสี่เอาใหม่นะเพราะฉะนั้นพอตรงนี้คูณสามไปปุ๊บ O จะกลายเป็นเท่าไหร่ ครูขอไปเขียนในสมการรวมเลยแล้วกันนะอ่ะตรงนี้ก็เป็นสี่อลูมิเนียมใช่ปะสี่ เอ แอล สามบวก สารละลายเนาะบวกกับหกใช่ไหม หก โอ สองลบ แล้วก็กลายเป็นอะไรคะ เอ แอล ก็คือ สี่ เอ แอล เฉยๆที่เป็นของแข็ง แล้วก็บวกกับอะไร แก๊สออกซิเจนก็คือ สาม โอ แบบนี้ถูกต้องไหม ถูกต้องไหมอ่ะก็จะได้เป็นสมการรวมมา เพราะฉะนั้นที่ขั้วแอโนดเกิดไฟชัดเจน เกิดแก๊สออกซิเจน ขั้วแคโทดเกิดโลหะอลูมิเนียม จบ แบบนี้ อ่ะที่เหลืออีกเจ็ดข้อไปทำเองให้เรียบร้อยเป็น work สี่เดี๋ยวครูอัพโฟลเดอร์ให้ ตอนนี้งานทั้งหมดมีสองแบบถูกไหมคะ งานที่อยู่ใน classroom ที่เป็นแบบฝึกหัดที่ให้ทำในเอกสาร ตอนณตอนนี้มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่ work แล้วนะคะ มีด้วยกันทั้งหมดสี่ work แล้ว แล้วก็งานที่เป็นงานกลุ่มอีกหนึ่ง work นะคะ ที่ส่งในลิงก์ไดรฟ์นะคะ ที่ส่งในลิงก์ไดรฟ์เดี๋ยวยังไงครูจะเอาลิงก์ไปแปะในหน้าโพสต์ที่แจ้งการสั่งงานในในหน้าเอ่อในหน้า classroom อีกทีหนึ่งโอเคปะคะ อ่ะโอเค วันนี้ไว้แค่นี้ละกันนะคะ ไปทำให้เรียบร้อยนะคะ work ของเรามีทั้งหมดสี่ work แล้วนะคะ ใครที่ทำมาเรียบร้อยแล้วสาม work ก็เพิ่มเติมอีก work หนึ่งในวันนี้แค่นั้นนะคะสำหรับวันนี้โอเคนะคะอ่ะ ถ้าไม่มีใครมีข้อสงสัยมีไหมหรือว่ามี มีแจ้งได้ค่ะ มีแจ้งว่ามี มีไหมคะ มีใครมีข้อสงสัยอะไรไหมลูก มีไหม ไม่น่ามีใช่ไหมคะ อ่ะโอเค ถ้าไม่มีอะไรก็วันนี้ไว้แค่นี้แล้วกันนะคะ ไปทำเคลียร์งานให้เรียบร้อยเนาะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันมาต่อกันอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวอาจจะไม่ได้ต่อเพิ่มเติมอะไรมาก โอเคนะคะ ไปเคลียร์งานเนาะงานมีสองช่องทางทำให้เรียบร้อยนะคะ จะได้ไม่มีปัญหาสำหรับคะแนนเก็บคลาสหลังอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ